สวัสดีค่ะ วันนี้โอ๊ยวันนี้ได้ทุเรียนมาหนึ่งลูกนะคะ ฟังเสียงก่อน มาสุกเลยพี่น้องเอ้ย ผ่าเป็นครั้งแรกเลยนี่เด้อ สักที่ผ่าเป็นบ่เป็น เขาบอกผ่าตามหอยมันบ่ ยายเอ้ยบ่เคยผ่าทุเรียนสักเทื่อครั้งแรกเลยนี่ ไปตามได้มาเนาะ อืม ลูกนี้สี่โลนะคะ สามโลกว่า เอ๊ะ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  ปักมือ
นี่
ฮะ ผ่าทุเรียนลงมือนี่
โอ้ อ้าวผ่าแม่มันเหม็นนี่นะ
มันหอมแล้วด้วยนี่
มันเหม็นโอ้ยเบิ้ง
เอิงเหียป้า
มาเชียร์ให้เบิ้ง
นี่ค่อยเป็ดนะ ก็ไปเรียนมาเมื่อกี้นี่ เรียนใน YouTube มา อืม อืม
ผ่าขาด
อืม
แกะให้มันสุกก่อน
นี่ ยังไม่สุดเลยดิ
เดี๋ยวเท้า ข้างนี้ก็ยังไม่ผ่า
ยังระบัวหนึ่งนะ
เออ
ไป
โอ้ยไปผ่าถึกในมันใจคน คนผ่าบ่เป็นเลย
นี่พอดีละ โอ้ยเหม็นแต่เด็ก
เดี๋ยวอย่าพาว
เหม็น อืมเกี่ยว
เขาว่าตัดหัวมันก่อน ตัดขามันก่อน
เดี๋ยวขีดหลัง อ้าวใส่ได้อันใส่
อันนี้กระบะเนี่ย
ใส่ปากไปบอก
อ้าเดี๋ยวเลย บ่เคยผ่าจะเถอะโอ๊ย ผ่าทุเรียนเป็นครั้งแรกนะคะเนี่ย โอ้ย
พอดีทัน <laughs> ทันพอดี ไปเดี๋ยวที่ผ่ามา
บอ
โอ้
เอ้าภูนี่กระทึก
ไม่เป็นไร
อีกกัน
มันก็อยู่ในนี่เลย
เนาะ
กี่ที่ มาคอยหัดผ่าหน่อยดิคอยบุเคยผ่ากัน มา
เดี๋ยวเท้า มันก็คือได้จับเลยนี่
ผ่าไปเรื่อยๆเลยเขามีหน้าที่กิน
เออ
โอ้ เฮ้ยผ่าให้เมียเด้อ
นี่นี่
ผ่าไปผ่าไป
นี่นี่พูดนี่พูดนี่พูดนี่ อ่า พูดนี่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 
หน้าที่พาไปอย่างเดียว
อืมหอม
ว้ายอีต้นคนผ่าได้บ่ได้กินได้เคือเอ้า อืม
อืมครับเดี๋ยวครับมันบ่ใส่ไปเลยครับ
ฮะ อืมนายก็จิตเดียวนึงอืม เนื้อล้วนนะ
อันบ่แม่นหน่วยที่จะไปปิดมือนะบ่เอ้ย
อืม ขอป้ามาในสวนเราเลย
อืม
เห็นมันนี่ใจฟูเลยอืม
ป้าก็ขายให้ถูกมันน่ะ
มีไหม
มีไหมอ่ะ
มี
นี่มันลีอยู่พี่
ตามประสงค์
อ่า โอ้ยตัวนี้คือลีจ้ะ
มันน้อยเลย
ป้า กระจี๊ดเดียวเอง มันสุกไหมมันไม่ใช่สุกตัวนี้นะ อ่ามันแข็งแข็ง
นั่นแหละเจ๊ของคนก็รีบไปนั่นแหละ อันนี้เหมือนมีภู
เออนี่ตัวนี้ยี่กินดิ ยี่กินดิ
มีภูคือกันแต่ไม่มีลูกไม่มีเม็ด
อ่า
อ่ะ
แบบนี้
ไม่มี
ไม่ค่อยพาไหม
เดี๋ยว จะพาตัวนี้ก่อนจะพาตัวนี้
เออ ตัดหางมันไหม โอ้เนื้อแห้งมันก็จะยากนะถ้าผ่าเลยเป็นหมอ
โอ้ย มี <laughs> นึกว่ามันบ่มีเลย ของเจ้าบอกให้ค่อยตัด
ตรงนี้มันก็โบโนเนื้อเหนียว หลังมันก็นุ่นๆเหนียว
เอาไหม
เอ้ย โอ้กรอบนุ่มโอ้โห ยังบ่เบิดได้นี่ นี่อยู่เบิดตะโบ
เมื่อแล้วเอาผ้าอะไรตัวนี้
มา พิมพ์พรีเซนเตอร์
อืม
เอามาแม่ถุงมือ
อ่ะ
น้ำมันได้นี่
ยังอยากได้ถุงมือเลย
เอ๊ะ
เอา
มันจะจับเลยค่ะขังนี่เลยค่ะ
เจ๊มันบ่มีบ่พวงมันมีเหรอ เขาคือไปเอา
โอ้ย
อุ้ย
เขาคือไปเอาลูกน้อยๆพวงมณีเขา
กินเลย อ่าบ่เกือบอ่ะ
อุ้ยนิดเดียวดิ ไม่สัก
กินเลย
เสียดายบ่เบิ่งอืม
กินเลยกินเลย
อืม แล้วก็ก้นมาหน่อย
ค่อยให้ค่อยให้ อืมไปก่อน พี่น้องอย่าพางานเลยไปก่อนไปก่อนไปก่อน